สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวกับสิพาทุกคนมาเบิ่งผักหอมเสริมเนาะพี่น้อง ผักหอมเสริมรวมทั้งคนไทยก็จะเอิ่นว่าแบ็กเมนเนาะแต่ว่าทั้งทั้งทั้งลาวทั้งภาคอีสานนี่เนาะแต่ว่าภาคอีสานนี่สาวบัวบ่มั่นใจเนาะว่าเขาจะเอิ่นว่าอิหยังแต่ทั้งทั้งลาวเขาจะเอิ่นว่าผักหอมเสริมรวมเนาะพี่น้อง ผักหอมผักหอมลาบนั่นแหละเนาะพี่น้องผักหอมใส่ลาบใส่ก้อยนั่นแหละเนาะเห็นบ่พี่น้อง มันเริ่มที่สิเก็บเกี่ยวได้แล้วเนาะสาวบัวก็เลยมาถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆงามๆเนาะพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะอันนี้คือเป็นผักหอมเสริมรวมที่ว่าสาวบัวปลูกเอาไว้เนาะพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเนาะพี่น้อง ปลูกแล้วแล้วแล้วก็ป้าไว้แบบนี้เลยเนาะพี่น้องแบบธรรมชาติเลยเนาะ แต่ว่าสาวบัวตัดไปหลายรอบแล้วเนาะพี่น้องหลังจากที่เราตัดไปแล้วเนาะก็คือจัง สาวบัวเคยเว้าเนาะ ยิ่งเราตัดมันก็ยิ่งแตกเนาะพี่น้อง นี่แหละอันนี้คือปลูกรอบเดียวนี่ตัดกินได้ตลอดทั้งปีเลยพี่น้องเห็นบ่ต้นงามๆเลยอวบๆเลยพี่น้อง นี่นะ เห็นบ่ ก็เป็นภาพสวยๆงามๆเนาะที่ว่าสาวบัวนำมาฝากมาตอนพี่น้องในมื้อนี้เนาะก็หวังว่าพี่น้องคงสิบ่เบื่อกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวบัวก็สิถ่ายแต่เกี่ยวกับพืชผักนี่เราให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็จังไดก็ขอเป็นกำลังฝากเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ สาวบัวกับบ่าวใบนำในเด้อพี่น้อง